สวัสดีครับ วันนี้มีสื่อมามานำเสนอนะครับ เป็นสื่อแผ่นชาร์ตเพลงสำหรับเด็กปฐมวัยนะครับ ใช้ในการนำเข้าสู่บทเรียนในหน่วยต่างๆนะครับ เพลงแรก เพลงโรงเรียนของเรา โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูของเราแสนดี เพื่อนเพื่อนของเรามากมี เครื่องเล่นดีๆก็มีมากมาย อาหารก็กินอร่อย ยามนอนก็แสนสบาย มีสนามวิ่งเล่นไกลๆ เราภูมิใจโรงเรียนของเรา เพลงทางม้าลาย จะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลาย จะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลาย สัญญาณไฟเขียวเราหยุดให้รถผ่านไป เราจะข้ามได้เมื่อเปิดไฟแดงสัญญาณ จะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลาย จะข้ามถนนต้องข้ามตรงทางม้าลาย สัญญาณไฟเขียวเราหยุดให้รถผ่านไป เราจะข้ามได้เมื่อเปิดไฟแดงสัญญาณ เพลงอาหารดีมีประโยชน์ อาหารดีและมีประโยชน์ คือผักสดและเนื้อหมูปูปลา เป็ดไก่ไข่นมผลไม้นานา มีคุณค่าต่อร่างกายของเรา อาหารดีและมีประโยชน์ คือผักสดและเนื้อหมูปูปลา เป็ดไก่ไข่นมผลไม้นานา มีคุณค่าต่อร่างกายของเรา เพลง กินผัก กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาว ผักกาดขาวแตงกวา คะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดา ฟักทองกะหล่ำปี กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาว ผักกาดขาวแตงกวา คะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดา ฟักทองกะหล่ำปี เพลงผลไม้ ส้มโอแตงโมแตงไทยลิ้นจี่ลำไย องุ่นพุทรา เงาะฝรั่งมังคุดกล้วยละมุดน้อยนาขนุนมะม่วงนานาพันธุ์ ส้มโอแตงโมแตงไทยลิ้นจี่ลำไย องุ่นพุทรา เงาะฝรั่งมังคุดกล้วยละมุดน้อยนาขนุนมะม่วงนานาพันธุ์ เพลง ต้นไม้ ต้นไม้ปลูกไว้ได้อาศัยร่มเงา ส่วนไม้ดอกเราเก็บดอกไว้ได้ใช้สอยไม้ผลปลูกดีได้เก็บผลกินอร่อย เราต้องหมั่นคอยบำรุงไว้ไม่ละเลย ต้นไม้ปลูกไว้ได้อาศัยร่มเงา ส่วนไม้ดอกเราเก็บดอกไว้ได้ใช้สอย ไม้ผลปลูกดีได้เก็บผลกินอร่อย เราต้องหมั่นคอยบำรุงไว้ไม่ละเลย เพลง บ้านของฉัน บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลายพ่อแม่ปู่ย่าลุงป้าตายายอีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมายทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลายพ่อแม่ปู่ย่า ลุงป้าตายายอีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมายทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน เพลง บ้านหนูอยู่ไหน บ้านหนูอยู่ไหนบ้านหนูอยู่ไหน อยู่ทางซ้ายอยู่ทางขวาเป็นบ้านไม้หรือบ้านตึกเป็นบ้านไม้หรือบ้านตึก เป็นบ้านไม้เป็นบ้านตึกบ้านหนูอยู่ไหนบ้านหนูอยู่ไหน อยู่ทางซ้ายอยู่ทางขวาเป็นบ้านไม้หรือบ้านตึกเป็นบ้านไม้หรือบ้านตึก เป็นบ้านไม้เป็นบ้านตึก เพลง สัตว์บกสัตว์น้ำ ปลาปูกุ้งหอย อีกเต่าจระเข้เป็นสัตว์น้ำทะเล น้ำจืดก็มี เสือเก้งกวางลิงช้างข้างชะนี แมวหมาหมีล้วนเป็นสัตว์บกเอ่ยปลาปูกุ้งหอย อีกเต่าจระเข้เป็นสัตว์น้ำทะเล น้ำจืดก็มี เสือเก้งกวางลิงช้างข้างชะนี แมวหมาหมีล้วนเป็นสัตว์บกเอ่ย เพลงลุงมาชาวนา ลุงมาชาวนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เอาไว้ใช้ไถนา ลุงมาชาวนาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว ไว้เป็นเพื่อนลุงมา หมาก็เห่าบอกบอกแมวก็ร้องเมียวเมียว ลุงมาไถนาวัวร้องมอมอหมาก็เห่าบอกบอกแมวก็ร้องเมียวเมียว ลุงมาไถนาวัวร้องมอมอ ลุงมาชาวนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เอาไว้ใช้ไถนา ลุงมาชาวนาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว ไว้เป็นเพื่อนลุงมา หมาก็เห่าบอกบอกแมวก็ร้องเมียวเมียว ลุงมาไถนาวัวร้องมอมอหมาก็เห่าบอกบอกแมวก็ร้องเมียวเมียว ลุงมาไถนาวัวร้องมอมอ เพลงนกกระจิบ นั่นนก บินมาลิบลิบ นกกระจิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า อีกฝูงบินล่องลอยมา หกเจ็ดแปดเก้าสิบตัว นั่นนก บินมาลิบลิบ นกกระจิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า อีกฝูงบินล่องลอยมา หกเจ็ดแปดเก้าสิบตัว